สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้านกซ่าพาซิ่งยู
มีนกด้วย เงี้ยว ฮะ อ้าว เปิดได้แค่นี้เหรอ
หลังจากที่เราทั้งสองคนขึ้นรถลงเรือทั้งวัน เราก็มาถึงโรงแรมค่ะ อาหารเย็นสำหรับวันนี้ฝากท้องไว้ที่ซับเวย์ค่ะ ชมวิวจากหน้าต่างห้องพักป้านะคะ น้องฝนเพิ่งหยุดตกเวลาดีมากสี่ทุ่มเป๊ะ <laughs> เช้าแล้วไปค่ะเพื่อนๆ ไปทานอาหารเช้ากับป้าและลุงค่ะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเริ่มต้นวันใหม่พร้อมกับอาหารเช้าค่ะ ตามป้ามาจ้าเพื่อนๆ อาหารเช้าหลากหลายคะแนนเต็มสิบป้าให้แปดละกันค่ะ อิ่มแล้วเตรียมตัวออกไปเดินเล่นในตัวเมืองกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเพื่อนๆพร้อมที่จะออกไปเดินกับป้าหรือยังคะ หากพร้อมแล้วไปกันค่ะ ป้าพร้อมแล้ว โรงแรมที่พักจากด้านนอกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ป้านกซ่าพาซิ่งยู